ดีเจต้นหอมนุ่งชุดนี้ไปทำบุญ ถึงขั้นโดนพระมะตูมทักตรงๆ ชื่นชอบแฟชั่นแต่งตัวเก่งเบอร์ต้นๆของเมืองไทยอีกคนเลยล่ะค่ะสำหรับต้นหอม ศกุนตลา ซึ่งไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของเธอนั้น ที่เราเห็นจากรายการต่างๆก็มาจากคอสตูมจัดหามาให้ แต่นอกจอจากการที่เราเห็นใน IG การแต่งตัวนั้นก็ปังนะจ๊ะ อย่างล่าสุดก็ได้เดินทางไปหาพระมะตูม ที่ตอนนี้นั้นบวชอยู่ที่วัดโพธิ์ทอง แขวงบางมด เขตจอมทอง ดีเจต้นหอมนั้นได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับพระมะตูม ที่เด็ดก็อยู่ที่ชุดของเธอจ้า สวมเสื้อสีส้ม จนโดนแซวแต่งตัวสีคล้ายจีวรพระ โดยเธอนั้นเผยว่า โยมแต่งตัวมาแข่งกับพระเหรอ พระถึงกะอดทักไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ กูคือคนที่ไม่อ่านไลน์กรุ๊ป งานนี้ก็ทำเอาคอมเมนต์แห่แซวกันยกใหญ่เลยทีเดียวล่ะค่ะ ก็ว่าคุมโทนพระ ธีมพระ แต่งชุดเป็นเพื่อนพระและดูออกน่ารัก เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ